เผยเคล็ดลับจัดนิทรรศการนานาชาติของพิพิธภัณฑ์ไต้หวันแต่ละแห่ง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ประชาชนไม่จำเป็นต้องเสียเงินจำนวนมากบินไปต่างประเทศ ก็สามารถชมนิทรรศการระดับนานาชาติในไต้หวันได้ ปีที่แล้ว พิพิธภัณฑ์ฉีเหม่ร่วมกับหอศิลป์แห่งชาติอังกฤษ จัดแสดงนิทรรศการพิเศษจากราฟาเอลถึงแวนโกะซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ สองร้อย ปี ที่หอศิลป์แห่งชาติอังกฤษนำผลงานมาจัดแสดงในไต้หวันทำให้เกิดกระแสความสนใจอย่างล้นหลาม และในเดือนมิถุนายนปีนี้ พิพิธภัณฑ์กู้กง ร่วมกับพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันแห่งนิวยอร์กจัดแสดงผลงานชิ้นเอกของ สามสิบแปด ศิลปิน ตั้งแต่ศิลปะแบบอิมเพรสชันนิซึมไปจนถึงศิลปะสมัยใหม่ยุคต้น นับเป็นครั้งแรกที่ผลงานสะสมของพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันถูกนำมาจัดแสดงในไต้หวัน ส่วนนิทรรศการครั้งแรกในเอเชียของศิลปินชาวอังกฤษฟอน วูฟได้เลือกจัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเกาสงทว่าบุคคลภายนอกก็ยังคงสงสัยว่าสองฝ่ายสร้างสะพานเชื่อมต่อกันได้อย่างไร และสถานที่จัดแสดงมีข้อได้เปรียบอย่างไรสำหรับพิพิธภัณฑ์กู้กง ในปีนี้ได้ร่วมมือกับพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันแห่งนิวยอร์กซึ่งเป็นหนึ่งในสามพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยนอกจากจะอยู่ในช่วงฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของพิพิธภัณฑ์กู้กงแล้ว อาคารจัดแสดงที่ สอง ยังเป็นพื้นที่จัดแสดงที่ทันสมัยอีกด้วย พิพิธภัณฑ์ฉีเหม่ได้ใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อรองรับงานจากหอศิลป์แห่งชาติอังกฤษ ทั้งการจัดสรรพื้นที่ผนังจัดแสดง การเลือกใช้แสง ไปจนถึงการควบคุมความปลอดภัย และการประกันภัย ทั้งหมดล้วนเป็นปัจจัยที่ถูกนำมาพิจารณา จนอุปกรณ์บางอย่างต้องสั่งซื้อมาจากต่างประเทศเลยทีเดียว พิพิธภัณฑ์ศิลปะเกาสงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเน้นการผลักดันการผสมผสานศิลปะกับเทคโนโลยี และให้ความสัมพันธ์กับความยั่งยืน แต่ที่สำคัญที่สุดคือการร่วมมือกับหอศิลป์นานาชาติหลายครั้ง แต่ละพิพิธภัณฑ์ก็มีจุดเด่นไม่เหมือนใคร นี่คือเหตุผลที่พวกเขาสามารถเชิญนิทรรศการระดับนานาชาติมาจัดแสดงได้ จิรัตน์ อมตยมนตรี ทีมข่าวภาคภาษาไทย Rti รายงาน